กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC โตเกียวมิวสิกทุกท่านพี่น้อง ล่าสุดพี่น้องเกิดหยังขึ้นอีกแล้วเนาะบาดทีนี้พี่น้อง บอสบิ๊กเดือดอีกแล้วพี่น้อง ล่าสุดได้โพสต์ไว้แบบนี้พี่น้อง หลังจากที่ในส่วนของทางคุณแม่แพรวพราวได้โพสต์ข้อความดังกล่าว แล้วบอสบิ๊กก็โพสต์ต่อเนื่องกันเลยพี่น้อง เพิ่นบอกว่าจังใดเนาะ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเว้าสู่ฟังพี่น้อง บอสบิ๊กได้โพสต์ล่าสุด บอกว่าอยากจบ อยากจบ แต่เอาคนรอบข้างเป็นเครื่องมือทำร้ายฉัน ว่าซั่นว่า โอ้ย กูอยากหัวเซาแน่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง มันตอแหล หนีหนี เขาเบิ่งออกเบิดประเทศ อยากจบ อยากจบค่ะ หามุกใหม่เล่นแน่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บอสบิ๊กถึงกับลั่นคำนี้ออกมาหลังจากที่ทางคุณแพรวพราวได้โพสต์ไว้แบบนี้พี่น้อง บอสบิ๊กว่ามันตอแหล เหตุจากที่ทางแพรวพราวได้แชร์โพสต์บอกว่าจริงที่สุด เป็นโพสต์ของทางครูโลมละพี่น้องเนาะ เพิ่นได้โพสต์ลงไว้แบบนี้ เพิ่นบอกว่า ตอนมาจากต่างประเทศใหม่ๆ จำได้เลยว่าเป็นวันเกิดไผนี่ล่ะ ว่าซั่นว่า ข้อยก็เลยถาม ได้ยินข่าวว่า อ่า ทำยูทูบมีคนติดตามหลาย สร้างรายได้ละไป ว่าซั่นว่า ลาวก็ถามข้อยว่า เอ้า มันเฮ็ดจั่งใด มันมีรายได้อยู่ติ ข้อยก็เลยหัว ว่าซั่นว่าพี่น้อง อ่า คำว่าลาวที่เพิ่นเว้าถึงนี่คือหมายถึงบอสบิ๊กนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่า มันกะได้ละเนาะ ว่าซั่นว่า ข้อยก็เลยแนะนำว่าต้องทำแบบนั้นแบบนี้ ว่าซั่นว่า อันใดเฮ็ดบ่เป็น ข้อยก็เฮ็ดให้ ว่าซั่นว่าพี่น้อง แก้ไขให้ เชื่อบ่ว่าข้อยบ่เคยถูกเว้าถึงหรือได้รับความสำคัญอิหยัง ว่าซั่นว่าพี่น้อง ในสิ่งที่ข้อยซ่อยเหลือไป เวลามีงานอิหยัง ข้อยโผล่หน้าไป เหมือนเป็นแต่ FC คนหนึ่ง ว่าซั่นว่า เหมือนเสนอหน้ามาเอง ดีแน่แต่น้องสาวข้อยอยู่นั่น ว่าซั่นว่าพี่น้อง ลูกศิษย์ข้อยอยู่นั่น จั่งมีคนเทคแคร์หาแนวมาสู่กิน หาหม่องนั่งให้ วาสนาบ่สมเจ้าอีหลี ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เลยเป็นในส่วนของโพสต์ฟาดกลับกันไปกันมาพี่น้อง ฟาดเดือดกันเลยทีเดียวพี่น้อง ระหว่างทางคุณแม่แพรวพราวแล้วก็ทางบอสบิ๊กพี่น้อง จากที่ทางคุณแพรวพราวได้โพสต์ดังกล่าวเนาะ ทาง FC บอสบิ๊กกะเข้าไปเม้นทันทีว่า จบมื้อใดบอกแหน่เด้อ ไหนบอกว่าอยากจบ ถ้าอยากจบ คือจั่งแซะเขาอีกอยู่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ถึงขนาดบอสบิ๊กได้พูดคำนี้ออกมาเลยทีเดียวพี่น้อง บอกว่าให้หามุกใหม่มาเล่นแหน่ ว่าซั่นว่า อย่าเอาแต่คนรอบข้างมาเป็นเครื่องมือทำลายสันหลาย ว่าซั่นว่าพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่า โอ้ย กูเลยอยากหัวเซาแหน่ มันตอแหล ว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้พี่น้องคิดเห็นจั่งใดว่า ในเรื่องนี้คิดเห็นยังไง คอมเมนต์ไว้พี่น้องใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า